วันนี้ผมก็จะมาทำ vlog 1วันนะครับ ก็คือว่าอิ่มมากๆ แล้วก็เหนื่อยด้วยวันนี้ หลับลึกหน่อยๆตังค์ไม่ครบอีกแล้วครับทุกคน ชิบหายแล้ว แม่ไม่ครบแล้วจะทำไงอะ ต้องไปหาละ สวัสดีครับทุกคนผมอังนะครับคู่หูพี่โจ้นะจ๊ะนะครับ วันนี้ผมก็จะมาทำ vlog 1วันนะครับว่า ใน1วันเนี่ยผมทำกิจกรรมอะไรบ้างแล้วก็ผมทำอะไรบ้างนะครับ นี่ก็เป็นเวลา 7:20 น.แล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะไปดูกันว่าวันนี้ผมมีกิจกรรมอะไรบ้าง และผมทำอะไรบ้างในวันนี้นะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ เดี๋ยวเรามาเจอกันหลังอาบน้ำนะครับ ผมขอตัวไปกินข้าวแล้วก็อาบน้ำก่อนนะครับ Let's go ครับเมื่อกี้ผมก็ลืมเล่าไปนะว่าผมจะมาอุ่นเครื่องนะ ที่สนามสุไหงโกลกนะครับ ที่สนามแอลพาร์คซ็อกเกอร์ นี่นะครับเราก็มาอุ่นเครื่องกับทีมไอปอลีไม่รู้ว่ามาอีกมาหรือยังวันนี้เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าทีมไหนจะชนะเดี๋ยวเราไปดูนะครับแต่เดี๋ยวผมจะถ่ายบรรยากาศให้ดูนะครับโอเค ตังค์ไม่ครบอีกแล้วครับทุกคน ชิบหายแล้วแม่ไม่ครบแล้วจะทำไงอะ ต้องไปหาละ ก็ อุ่นเครื่องของผมก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็คือว่า ผมก็สามารถเอาชนะได้เนาะ2-0ก็คนมันเก่งอะนะเดี๋ยวเราก็จะกลับบ้านไปกินข้าวเนาะเดี๋ยวเราไปดูว่าผมจะไปที่ไหนต่อเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับไป let's go นี่ผมก็ถึงบ้านแล้วนะไปกินข้าวเนาะผมยังไม่กินข้าวแล้วก็ยังไม่ละหมาดด้วยเนี่ยนี่ก็ บ่ายโมงยี่สิบห้าแล้วเดี๋ยวเราไปกินข้าวเดี๋ยวเราไปดูว่าผมจะกินอะไรเนาะเดี๋ยวไปดูข้างในบ้าง มาครับเดี๋ยวเรามากินข้าวกันนะ ไม่มีใครอยู่บ้านก็แบบนี้แหละมีแต่ผมกับคุณย่า แค่ผมกับคุณย่าเนาะที่อยู่บ้าน ครับเดี๋ยวผมขอกินข้าวแป๊บนึงนะครับ ผมก็ได้กินข้าวเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับก็คือว่าอิ่มมากๆแล้วก็เหนื่อยด้วยวันนี้ผมก็รู้สึกว่าอยากจะนอนหลับแป๊บนึงนะครับสักประมาณ ชั่วโมงหนึ่งเนาะเดี๋ยวเรามาเจอกันประมาณ บ่ายสาม บ่ายสามครึ่งเนาะเดี๋ยวเราไป ผมขอตัวไปนอนหลับก่อนนะครับ บ๊ายบายเดี๋ยวเจอกันบ่ายสามครับ สวัสดีครับทุกคน นี่ก็4 โมงเย็นละ หลับลึกไปหน่อย ไม่ไหวเดี๋ยววันนี้ ก็จะไปละหมาดแล้วก็ ดูก่อนดูบรรยากาศก่อนว่าเมื่อหรือเปล่ากะว่าจะไปเตะบอลด้วยเนาะ ตอนบ่ายวันนี้ ครับก็เหลือเวลาอีกไม่กี่ชั่วโมงละที่จะจบภารกิจของเราใน1วันเนาะที่จะให้ทุกคนได้ดูในวันนี้นะครับก็คือว่า พี่โจ้ อยากให้ผม ลอง vlog คนเดียวผมว่าโอเคได้เดี๋ยวจัดการให้ vlog 1วันไปเลย พี่โจ้ก็ตอบรับโอเคเนาะเดี๋ยวมาดูว่า อีกไม่กี่ชั่วโมงเนี่ยผมจะทำอะไรบ้างภายในคืนนี้แล้วก็พรุ่งนี้เช้านะครับ ก็เนี่ยประมาณ เกือบ6 โมงเย็นละนี่ก็ไม่ได้ออกไปไหน ก็มัวแต่นี่ดูน้องๆเล่นฝนตกด้วยแล้วก็ผมรู้สึกว่าเหมือนเพลียๆหน่อยวันนี้ก็ไม่ได้ออกไปไหน เนาะ ครับนี่ก็เป็นเวลา สองทุ่มครึ่ง นะครับคือว่าตอนนี้ ผมก็ กินข้าวเสร็จแล้วละหมาดเสร็จแล้วก็มาเฝ้าร้านนะเพราะว่าพ่อกับแม่ก็ไปกินข้าวเนาะก็เหลือแต่ผมนะที่กินข้าวเสร็จแล้วก็เบื่อนะอยู่คนเดียวไม่ค่อยมีคนด้วยตอนช่วงกลางคืนเนาะ ใครว่างก็สามารถมาอุดหนุนได้นะครับใครว่างก็สามารถมาอุดหนุนได้ นะครับ นี่ครับบรรยากาศ แล้วเดี๋ยวก็ผมก็จะเข้านอนแหละเพราะว่าพรุ่งนี้ ผมมีเรียนนะครับ ผมเป็นคนนอนเร็วประมาณ 3 ทุ่ม 4 ทุ่มก็นอนแล้วแล้วก็ตื่นประมาณ ตี 5:30 ตี 5ประมาณนั้นแหละครับ ใช่ประมาณนั้นแหละครับก็เดี๋ยวเราไปเจอตอนที่ผมจะเข้าแล้วแต่เดี๋ยวเนาะตอนนี้ผมก็อยู่บนที่นอนแล้วนะ นี่ก็เป็นเวลา สามทุ่ม 15 นาทีแล้วผมก็จะเข้านอนละเดี๋ยวเรามาดูว่าผมจะตื่นประมาณกี่โมงพรุ่งนี้ตอนเช้า Good night ครับสวัสดีครับทุกคนวันนี้ผมก็ทำภารกิจเสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับกับ vlog 1วันนะครับ เมื่อคืนอ่ะผมก็นอนหลับสบายอยู่เพราะว่า ผมเหนื่อยผมเพลียอยู่เมื่อคืนนะแล้วก็วันนี้ ผมก็ต้องไปโรงเรียนแล้วเนี่ยด้วยใส่ชุดนักเรียนเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะใครที่ชอบคลิปแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งให้เราด้วยนะครับเพื่อรับชมคลิปใหม่ๆนะครับแล้วใครพี่ๆน้องๆคนไหนนะครับคนไหนนะครับที่อยากจะให้ผมกับพี่โจ้หรือว่าทีมงานของผมมาทำคลิปอะไรก็สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับก็คลิปนี้ขอจบเป็นเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ บ๊ายบาย